อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะพร้อมใจกันเข้ามาสงบจิตสงบใจที่จะฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในวันต่อวันในเวลาเช้าทุกวัน สำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 20 มิถุนายน พระองค์ทรงตรัสว่า เรากำลังตรัสกับเจ้าอยู่ทุกเวลา แม้ว่า อาจจะไม่ใช่ในรูปแบบของคำพูดทุกครั้งไปก็ตาม หลายครั้งเราก็ตรัสกับเจ้าผ่านทางสีหน้าและคำพูดของคนที่รักเจ้า เว้นแล้ว ขออภัยนะคะ วันแล้ววันเล่าเราได้เหวี่ยงดวงอาทิตย์ให้ตกลงข้ามฟากฟ้าอย่างยิ่งใหญ่และสวยงาม เราสัมผัสเจ้าด้วยความรักผ่านทางสายลมอันแผ่วเบาที่ทำให้เจ้าสดชื่นและมีความสุข เราคอยกระซิบบอกเจ้าอย่างอ่อนโยนในส่วนลึกของจิตใจของเจ้า ซึ่งเป็นที่ที่เราสถิตอยู่ด้วยกับเจ้าเสมอ ลูกเอ๋ย เจ้าสามารถพบเราได้ในทุกช่วง เมื่อเจ้ามีตาที่จะเห็นและหูที่จะฟังเรา จงทูลขอให้พระวิญญาณของเราช่วยให้สายตาและการได้ยินฝ่ายจิตวิญญาณของเจ้ารับรู้ได้ดียิ่งขึ้น เรายินดีทุกครั้งที่เจ้าตระหนักได้ถึงการสถิตอยู่ด้วยของเรา จงฝึกฝนที่จะมองและฟังเราในช่วงเวลาที่เจ้าสงบนิ่งและหยุดพักเถิด แล้วเจ้าจะค่อยๆค้นพบเรามากขึ้นและมากขึ้นในช่วงเวลาเหล่านั้น เจ้าจะแสวงหาเราและพบเราเมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำในสดุดีบทที่ 8 ข้อ 1 ถึงข้อ 4 ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าของบรรดาข้าพระองค์ พระนามของพระองค์สูงส่งยิ่งนักทั่วทั้งแผ่นดินโลก พระองค์ผู้ซึ่งพระสิริของพระองค์ในฟ้าสวรรค์ ได้รับคำแซ่ซ้องถาธุการ โดยปากของเด็กอ่อนและทารกพระองค์ทรงตั้งป้อมปราการเพราะคู่อริของพระองค์ เพื่อระงับยับยั้งศัตรูและผู้กระทำการแก้แค้น เมื่อข้าพระองค์มองดูฟ้าสวรรค์ อันเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ดวงจันทร์ดวงดาวซึ่งพระองค์ได้ทรงสถาปนาไว้มนุษย์เป็นผู้ใดเล่าซึ่งพระองค์จะทรงระลึกถึงเขาและบุตรของมนุษย์เป็นใครเล่าซึ่งพระองค์ ทรง เยี่ยมเขา สดุดีบทที่19ข้อ1ถึงข้อ2ฟ้าสวรรค์ประกาศพระสิริของพระเจ้าและภาคพื้นฟ้าสำแดงพระหัตถกิจของพระองค์วันส่งถ้อยคำให้แก่วันและคืนแจ้งความรู้ให้แก่คืน1โครินธ์บทที่6ข้อ19ท่านไม่รู้หรือว่าร่างกายของท่านเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งสถิตอยู่ในท่านซึ่งท่านได้รับจากพระเจ้าท่านไม่ใช่เจ้าของตัวของท่านเองเยเรมีย์บทที่29ข้อ13เจ้าจะแสวงหาเราและจะพบเราเมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้าอาเมน พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตาลูกพระองค์ทรงตรัสกับพวกเราทุกคนว่าพระองค์ได้ทรงสถิตจิตวิญญาณของพระองค์ ได้ทรงสถิตอยู่กับพวกเราตลอดเวลา ร่างกายไม่ได้เป็นของเราแต่เพราะเป็นพระวิหารของพระองค์ที่พระองค์ทรงสถิตอยู่ที่พระองค์จะทรงหวงแหน ร่างกายของเราที่เป็นพระวิหารของพระองค์พระองค์จะคอยปกป้องคุ้มครองพระ วิหารเหล่านี้ที่จะไม่ให้มีปัญหาใดๆและไม่ให้ใครมาลบหลู่ดูถูกพระองค์ทรงรัก พวกเราทุกคนที่เป็นพระวิหารของพระองค์พระองค์เจ้าข้าลูกถ้าขาดพระองค์แล้วลูกทุกคนจะไม่สามารถทำสิ่งใดได้พระองค์ทรงตรัสว่าให้เราค่อยๆฟังเสียงของพระองค์และค่อยๆเพ่งมอง หาพระองค์บางครั้งพระองค์จะ สถิตอยู่กับผู้ที่รักเราคอยพูดจาบอกกล่าวเราลูกทุกคนจะ ปฏิบัติตามพระองค์ที่จะคอยฟังเสียงของพระองค์ลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณพระองค์พระองค์เจ้าข้าได้โปรดเมตตาที่จะอภัยบาปให้กับลูกทุกคนที่หลงผิดไปพระองค์เจ้าข้าให้ลูกทุกคนพ้นจากบาปพ้นจากทุกข์และประสบความสำเร็จในทุกอย่างที่จะไม่มีปัญหาใดๆไม่ว่าใครจะคิดร้ายขอให้พระองค์ทรงปกป้องคุ้มครองและขอให้ชีวิตของลูกๆทุกคนเดินไปในทางของพระองค์ที่ทุกคนจะมีแต่สันติสุขและประสบความสำเร็จในชีวิตไม่อับจนมีกินมีใช้ ทำให้คนอื่นเห็นความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ลูกๆทุกคนขอฝากชีวิตไว้กับพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ